เทมเป้ที่ดีมีลักษณะอย่างไร มาแลกกันค่ะ ลักษณะของเทมเป้ที่บ่มครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือสองคืนแล้วเป็นอย่างไรมาแลกกันค่ะ หนึ่งนะคะ เทมเป้เขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายแฮทค่ะ สองค่ะ เมื่อตัดจะเห็นเส้นสีขาวๆ แน่นเต็มช่องว่างระหว่างทั่วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยค่ะ สาม เทมเป้จะมีราสีขาวปกคลุม เป็นก้อนปุ๋ยนุ่มนะคะ สี่ เทมเป้เมื่อเพื่อนๆเอามากินสดๆ เขาจะมีรสชาติจืดค่ะ ห้าค่ะ เวลาเพื่อนๆกัด แล้วก็เพื่อนๆจะได้รับสัมผัสที่นุ่มมากค่ะ พอเคี้ยวก็ก็จะมันๆของถั่วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หกค่ะ เทมเป้ที่บ่มเสร็จใหม่ๆ พร้อมกินสดๆ จะไม่มีกลิ่นฉุนของแอมโมเนียนะคะ เจ็ดนะคะ เทมเป้ที่ดีเขาก็จะไม่เปียกแช่นะคะ แต่อาจจะมีไอน้ำเล็กน้อยนะคะ ที่เกาะติดอยู่ด้วยความร้อนที่เขาบ่มมานะคะ มีซุกกระแบ่งปันเจ็ดอย่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเพิ่มเติมก็สามารถแบ่งปันกันได้นะคะ อาจจะมีเพื่อนๆที่สงสัยมันมีสุกนะคะ ว่าราสีดำกินได้ไหม มีสุกก็เคยสงสัยนะคะ ก็หาความรู้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ว่าราสีดำที่เกิดขึ้นก็สามารถกินได้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเกิดตรงจุดที่ลอยจอนะคะ หรือว่าช่องที่อากาศเข้าได้ไม่ว่ารอยแตกของใบตอง หรือว่าตรงฝ้ากรองที่เราเปิดนะคะ นั่นเพราะว่าเขาอะค่ะ ได้รับออกซิเจนมากเฉพาะตรงนั้นนะคะ เพื่อนๆก็กินได้สบายใจเลยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมและติดตาม Vegan Meesook มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ